อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ มาเบิ่งหวยฮานอย ปกติวันที่สิบห้า หวยฮานอยรอบปกติวันที่สิบห้า อ่า ชุด เจาะสองตัวบนล่าง อืมก็สิได้ <coughs> เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า อืมซ้ายรูดซ้ายวิ่งพี่น้อง เก้า อืม ตัวกัน ตัวร่องกะ ศูนย์ อืมก็เป็นแค่แนวทางพี่น้อง อ่าถ้าชอบก็ตามบ่ชอบก็ ผ่าน อืมมันมานครับ